สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พรกับป้ารุณพาเพลินอีกแล้วนะคะ มื้อนี้อยู่บ้านคือเก่าค่ะทำหน้าที่ เฝ้ายายทวดย้านยายทวดลักหนีเที่ยวเนาะค่ะ แล้วก็ ไอ้เปิดร้านขายของนำแล้วก็ เฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไปส่งทีมงานเราค่ะมื้อนี้ ป้ารุณก็ได้เมนูเด็ดอยู่เดะค่ะ พี่น้อง ไอ้เพราะว่าเพิ่นก็อันนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าอยากกิน แต่ว่าแดดร้อนๆจั่งซี้เนาะค่ะซดน้ำร้อนๆมันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ เดี๋ยวป้ารุณพาไปเบิ่งเมนูเนาะค่ะ แล้วก็จะพาลงไปชมทุ่งนานำเนาะค่ะ ว่าเพิ่นดำฮอดไสแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าป้ารุณเฮ็ดแล้วจั่งซี้ป้ารุณก็จะเอาไปส่งไว้แล้วก็ เราก็จั่งค่อยกลับขึ้นมาเนาะค่ะ เมนูเด็ดว่าซั้นค่ะ <laughs> เมนูเด็ด ไก่เขียว เพิ่นว่าไก่เขียวว่าซั้นค่ะต้มไก่เขียว นี่ค่ะมื้อนี้ยายทวดยอมแพ้แล้วบ่กับหน่อไม้
เอาอีจอย
สาวจอยก็มานั่งมานั่งเล่นนำยายทวดนำค่ะ
สวัสดีค่ะสาวจอยสิเอาไปเผา
จะไปเผา เอายังไม่เผา
เนี่ยล่ะค่ะ
น้ำใหม่
อันยายทวดเราก็ย่องหน่อไม้ได้เต็มกะละมังคือเก่าเด้อค่ะ พี่น้อง
ยายถั่วทำงานจ้ะ
อันนี้ก็สิเอาไปให้ สาวจอยไอ้แกงเผาต้มว่าซั่นค่ะ
หนูจะไปเผา ยายถั่วทำงานอยู่อยู่ซื่อๆบ่ได้
อืม
ยายถั่วต้องทำงาน นี่งานยายถั่วเฮ็ดค่ะ งานยายถั่วเฮ็ดยายถั่วจ้องโทรศัพท์
เบิ่งค่ะ บ่เห็นหยัง
โหดค่ะ
จ้องเป็นไห้ค่ะ
ใส่แว่นใครได้แต่ว่าใส่แว่นตา
มื้อนี้ค่ะ เมนูเด็ด ต้มบักหอย ต้มบักหอยตำบักหุ่งเนาะค่ะ ต้มบักหอยตำบักหุ่ง แล้วก็นี่ค่ะ ไก่ป้ารุณ สับไว้แล้วเนาะ ต้มไก่หม้อบักใหญ่ค่ะพี่น้อง ต้มไก่เนาะค่ะ แล้วก็ต้มบักหอยไว้เนาะค่ะสิเอาไปลงไปส่งเพิ่นเพราะว่าเราจะ เฮ็ดต้มไก่ว่าซั่นค่ะต้มไก่ไปซด ขึ้นมาจากหน้านาเมื่อยๆเนาะค่ะ ซดต้มไก่ซั่นเพิ่นว่า นี่ค่ะ หลังจากที่ป้ารุณมารอบหนึ่งแล้วเนาะค่ะ มารอบหนึ่งแล้ว ไอ้รอบหนึ่งเอาต้มไก่มาค่ะ พี่น้อง แต่ว่าพอมาแล้วน้ำแข็งเบิดว่าซั่น มาอีกรอบเนาะค่ะ ทีมงานเพิ่นก็กำลังพากันได้ขึ้นพักกินข้าวเที่ยงเนาะค่ะ หน้าห้วยค่ะ มีแต่ป่าแต่ดงอีหลี เอากินแล้ว กินแล้วล่ะซะบ่
ห้ามีเสียน
ค่ะยังมีสามคนค่ะ
ยังสามคน
ค่ะ ข้าว กินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อค่ะ
เอา
กินข้าวกับต้มปลาต้มไก่เด้อจ้า
ต้มก็ มีทั้งต้มปลาทั้งต้มไก่ อัน
ตำบักหุ่ง
อันพวกอัน
หัวลาบงัวก็มีค่ะ
หัวลาวงัวก็มี อย่างก็ได้เบิ่งหน้ากันบานตำบักหุ่งเผ็ด
เนียนหน่อยเบิ่งเนียนหน่อยเนี่ย
เบิ่งแน่หน่อยหิวข้าว
เบิ่งเนียนหน่อยเนี่ย
แน่นหน่อยก็มีเด้อค่ะ
เนียนหน่อยก็มีนะค่ะ
แน่นหน่อยก็มาดำหน้า
มีทั้งต้มไก่ทั้งต้มปลา
แซ่บแซ่บค่ะต้มไก่ป้ารุ่นมื้อนี้แซ่บค่ะค่ะ
อ้ว เอาอันนี้ เอาอันนี้ไปอันใส่น้ำแข็ง คุณคุณนาย
สวัสดีค่ะ
คุณนายมาดกกะ
มื้อนี้ได้กินฝีมือป้ารุ่นกับป้าอูค่ะแซ่บค่ะแซ่บเนี่ย
มาซื่อๆค่ะบ่ลก
มาซื้อบ่ดก
ป้ารุ่นต้มปลาป้ารุ่นต้มไก่ค่ะ
โอ้ เมนูต้ม
ลืมบอกว่าอยู่กระติกมันก็มีน้ำแข็ง
เนี่ย
เป็นการเป็นเนี่ย
เป็นยังไงอันตำบักหุ่งมันบ่เผ็ด
เที่ยงหน่อยเพิ่นตำบักหุ่งแซ่บคัก
ผมม่วงเด้ เอาอยู่บ่ม่วง
อืม
ใส่วุ้น
มาโหลดเอามาโหลด
พอดีพอดีมากแล้วจ้ะเพิ่นก็กินข้าวกำลังแล้วเนาะค่ะ
ห่วย มันก็เบิดแล้วเนาะ คือว่า
รอบนี้น้ำแข็ง
ม่วงซุกนะ
เอาน้ำหน่อยหนึ่งเอาเอามีดไป
เป็นแต่แนวแซ่บแซ่บ
ขึ้นกินข้าวเที่ยงค่ะมีฮอดมีฮอดของสมของหวาน กระท้อน
มีเบิดค่ะ
อันต้นนี้บ่นี่
แม่น
โอ้ มีหนอนบ่
เอา
ต้องถามว่ามีหนอนบ่
อย่าไปถามหาเรา
ถามถามไปเนี่ยมัน
อย่าไปถามหาเรา
ตรงนี้
อยู่น้ำกัน
กระท้อนค่ะกระท้อน
มีเบิดค่ะ
อยู่น้ำกันปาดกินเบี้ยนกิน ทีละหน่อยเอาสิ เพราะว่า
หน้าทงไหลกับตาบุญปลูกไว้ค่ะ ผลหมากรากไม้มีเบิดทุกอย่างค่ะ
จังหน่อยนี่ จังหน่อยนี่ก็บักพร้าว อู้ยทั้งปีค่ะ เบิ่งเนี่ย
เดินไปต้นกระท่อม
หน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้ค่ะหักไปยายทวดยองเอาคือบ่ทันได้เฮ็ดจังไดให้ยายทวดนะเราย่ำหั่น เอาไว้หั่นละ คุณค่ะ ไออันต้นกระท้อนกับต้นมันใหญ่ค่ะ เดี๋ยวป้าลุงสิพาไปเบิ่งทางอันตะกร้าทางไหนาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ตะกร้ากับไหนา อยู่ไร่เดียวกันค่ะ แต่ว่ายายเราก็ดำไปแน่แล้วเนาะค่ะดำไปแน่แล้ว ก็ยังบ่หลายปานใดแต่ว่าคันไหน อันนี้ก็น่าสิมื้อนึงเนาะค่ะน่าสิมื้อนึงก็สิแล้ว แต่ว่ากาก็อาจจะดกยากจักหน่อยเนาะค่ะ ดกยากอยู่บ่ยายเอียน ธรรมดาว่าซั่น แต่ว่าเราอั่นเป็นกาแบบว่าเพิ่นบ่ค่อยได้มีน้ำขังนั่นนะค่ะ ก็ดินมันก็อาจจะแห้งจะแข็งจักหน่อยเนาะค่ะ แต่ว่ากาก็งามอยู่เดะค่ะป้ารุณบ่ได้พาลงไปแล้วมันขี้ตม อันนี้ก็ อืม แต่ว่าก็น่าจะพอกันนะคะ ระหว่างตะกร้ากับไร่นาเนาะ แล้วก็ เนื้อที่หม้องนี้ก็บ่หลายปานใดค่ะ ประมาณ ห้าหกไร่เนาะค่ะ รวมแล้วโอ้ยกับมันมันมันเป็นแบบว่า มันมีโนนเถียงนำเนาะค่ะอันนี้ในเนื้อที่ไร่นาก็ประมาณสามสี่ไร่ค่ะ มีไร่เดียวค่ะ แล้วก็ไร่ในห้วย ในห้วยนี่ก็ มีแต่น้ำค่ะ มีแต่น้ำเลย นี่แหละค่ะ อันนี้เป็นทุ่งนาตาบุญทุ่งนาป้าอุเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เราก็สิบ่ทันได้ดำเนาะค่ะสิดกกาให้มันได้อันนี้ก่อนมื้ออื่นก็จั่งค่อยปักค่อยดำนะคะ แต่ว่ากาก็บ่แม่นแบบบ่แม่นแบบแข็งคัก นี่ค่ะ มื้อนี้พาชมภาพบรรยากาศนำทุ่งนาอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง พาลงมาส่งห่อข้าวห่อน้ำส่งน้ำแข็งค่ะ ที่แรกไอ้เอาห่อข้าวมาส่งเอากับข้าวมาส่งแล้วเนาะค่ะก็กลับขึ้นไปเอาน้ำแข็งอีกค่ะ เพราะว่าไอ้อั่น นี่ค่ะ มันลงมาเลิกเนาะค่ะ ลงมาลำบากจักหน่อย เพราะว่าไอ้ทางเที่ยวเราน่ะค่ะ ขี่รถมอไซค์ตามหลังกันแท้มาเนาะค่ะ ตอนลงมาแล้วจั่งซี้ก็ น้ำในห้วยในร่องก็เต็มเบิดล่ะค่ะพี่น้อง น้ำจะขุ่นๆแหน่เนาะค่ะ น้ำในห้วยในร่องเราก็เต็ม น้ำบ่อึดค่ะหน้าทุ่งนี้ก็ได้ น้ำบ่อึดเบิ่งเบิ่งหน่อไม้ <laughs> ป้ารุณว่า สิแอบฟันไปให้ยายทวดเฮ็ดหน่อไม้อีกอยู่ค่ะ หน่อไม้เนาะค่ะสามหน่อค่ะก้อนน้อยๆเด้อค่ะนี่ แต่ว่าอันนี้ขึ้นสูงแล้วค่ะตาบุญเลาหวงอยู่ เพิ่นเพิ่งจะปลูกปีที่แล้วนี่เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยบ่ทันอยากให้สับให้ฟันนะคะ มื้อนี้ครอบครัว ครอบครัวป้าอุเนาะค่ะพ่อหนุ่ม ลูกๆมาดกกาซอยกันว่าซั่นค่ะ แต่ว่าลมเย็นดีดีเด้อค่ะ พามาเบิ่งอันนี้เพิ่นเอิ้นอิหยังก่อค่ะ ลี ข้างต้นบึ้มๆอยู่ค่ะ น้ำก็ขุ่น เพราะว่าอันนี้เพิ่นปั่นไว้เบิดแล้วเนาะค่ะ ปั่นไว้ประมาณ สามสี่มื้อก็บ่แก่นนะค่ะก็บ่แข็งเนื้อดินบ่แข็ง เพิ่นก็เลยปั่นไว้เบิดเลยนะคะ ลุงจานก็เก็บหอยขึ้นเมือทุมื้อทุมื้อค่ะ ว่าแม่นอั่น มื้อละหลายเติบเนาะค่ะ หอยเชอรี่ โอ้ยหม้องน้ำก้นท่อก็เต็มเบิดแล้วค่ะ ค่ะ พาชมภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งใดคลิปนี้เนาะค่ะป้ารุณจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์เนาะค่ะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ